เอาละครับเข้าสู่เบรกที่ 3 ของรายการบุรีรัมย์โชว์นะฮะแล้วก็เมื่อกี้นี้ ผมพูดตรงๆว่าเพราะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชม มันเคลิ้มอ่ะเคลิ้มมากก็นั่งฟังไปแล้วแบบมันจะหลับอะจริงๆครับ นี่เป็นดนตรีที่เราชอบแล้วก็รักด้วย
ครับ
ถูกไหมทิปท็อฟฟี่
ครับ
ผมจะเรียกทิฟฟี่ตลอดเห็นมันยาแก้ปวดไงไม่รู้ท็อฟฟี่ครับเมื่อกี้ที่เล่นไปเนี่ยกว่าจะได้อย่างเงี้ยกว่าจะได้เป็นเพลงอย่างเงี้ยนานไหม
<chuckles> ครับ ก็เป็นเดือนนะครับซ้อม
เหรอ
ซ้อมเยอะมาก <chuckles>
เพลงนี้เราเคยเอาขึ้นประกวดปะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับมันเป็นเหมือนเพลงป๊อปธรรมดาแล้วไม่มีเทคนิคโชว์อะไรครับ
ถ้าอยากจะให้โชว์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยโชว์ให้หน่อยได้ปะ ช่วย lead โชว์ให้ดูหน่อย
โอ้ <chuckles>
เอ อ ผมอยากเห็นไม่หรอกเห็นศิลปินบางคนครับเวลาที่เขาแบบอย่างแชมป์กีตาร์คลาสสิก เขาก็ lead แบบเห็นเขา lead อะ หรือไม่ก็ ของไทยที่ออกเป็นศิลปินมาก็มีซิงคูล่า ใช่ไหมครับ
ครับ
เขา lead ยังไงกีตาร์คลาสสิกจะ lead ยังไงอ่ะเรา lead ให้ดูหน่อย สักนิดนึง
เอาเป็น
หรือว่าต้องเอาเตารีดมาก่อนไหม น้ำยารีดผ้าเรียบ
ก็ประมาณนี้
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดอันนี้คือแบบเบาๆ basic ใช่ป่ะ
ครับ <chuckles>
นะฮะ เรามีไอดอลที่อยู่ในใจเราไหมเวลาเราเล่นกีตาร์คลาสสิกมานี่ทุกคนมันต้องมีแบบ มีแบบไอดอลที่อยู่ในใจเราแหละว่าเฮ้ยฉันมีอย่างนี้ฉันมีอย่างนี้แล้วเรากีตาร์คลาสสิกคนที่เราปลื้มแล้วก็เห็นแล้วแบบ เป็นต้นแบบเราเลยทันทีเนี่ย
ก็มีสองท่านครับ
อ่า
ก็คนแรกก็เบิร์ตเอกชัยเจรกุล
อืม
เป็นนักกีตาร์คลาสสิกระดับโลกที่เป็นคนไทยครับ
อ
แล้วก็อีกืคนก็เป็นชาวญี่ปุ่นโทโมโนริเอเรียครับ
ม โทโมนาริเอเรีย
ครับ
เขาเล่นดนตรีคลาสสิกอย่างนี้เหมือนกันใช่ปะ
ใช่ครับ
เคยรู้ประวัติเขาไหมว่าเขาเล่นมาประมาณไหน
โทโมโนริครับ
เออ
ก็เล่นมาแต่เด็กเหมือนกันครับ
อืม
เมื่อก่อนเขาเป็นคนประเทศจีนและย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ
อืม อืมเขาเล่นมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ผมเคยไป master class กับเขาด้วย
จริงเหรอ
จริงครับ
แสดงว่าเจอหน้าเจอตาเคยถ่ายรูปอะไรมาแล้วเรียบร้อยขอลายเซ็นละ
เคยแล้ว ครับ
เอากีตาร์ตัวนี้ไปให้เขาเซ็นด้วยปะ
<laughs>
ตัวนี้กีตาร์ตัวนี้เราได้มาเนี่ยถามหน่อยว่ากีตาร์เนี่ยอย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นกีตาร์คลาสสิกสั่งทำจะดีที่สุดถูกไหมครับ
มันก็ไม่เสมอไปครับ
อ๋อ
ครับ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เหมือนกัน
อย่างกีตาร์ตัวเนี้ย สักประมาณกี่บาท
70,000เกือบ80,000ครับ
ฮะ
<laughs>
เฮ้ยพูดเล่นเปล่า
จริงๆครับ
จริงเหรอ โอ้ เนี่ยนะฮะตัวหนึ่งตั้ง7-8 หมื่น
ครับ
อะไรมันจะแบบแพงขนาดนี้ แล้วก็อีกอย่างที่เห็นก็คือ ถ้าเราดูกีตาร์อย่างนี้นะครับมันจะมีรูปแบบของมันอยู่บางคนอย่างที่น้องบอกว่าเป็นเส้นเอ็นทั้งหมด
ครับ
อันนี้ที่พี่เห็นมันไม่เอ็นนะเว้ย หรือว่ามันหุ้มเอ็นข้างใน
มันเหมือนเป็นลวดนะครับแต่ว่าข้างในมันยังมีเอ็นอยู่เพื่อทำหน้าที่แบบเป็นเสียงเบสข
อืม อ๋อ อ๋อใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้ฟังไปนะครับมีครบทุกเสียงเลย
องกีตาร์ครับ ครับ ครับ
หนักกลางเบาได้หมด
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจมากที่สุด ตั้งแต่เล่นกีตาร์คลาสสิกมาประกวดเวทีหนึ่ง เวทีไหนที่แบบ เราขึ้นแล้วแบบเฮ้ยชอบมากแล้วก็ เป็นในใจเลย
ก็เวที MSU Classic Guitar Festival ครับ
อืม
ตอนนั้นปี 2554 ครับ
อืม
ก็ได้รางวัลก็ เพลงทั่วไปที่ไปแข่งก็ได้ที่2ของภาคอีสานแล้วก็บทเพลงพระราชนิพนธ์อันดับหนึ่งของภาคอีสานครับ
อืม เฮ้ยจริง
จริงครับ
เด็กบุรีรัมย์อย่างน้องเขานะน้องท็อปปี้เนี่ยทำได้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่า เราได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆสักเวทีหนึ่งในความคิดเราอยากขึ้นเวทีไหน มันต้องมีแบบ เฮ้ยกีตาร์คลาสสิก มันต้องมีเวทีที่แบบว่าเป็นเวทีที่เราอยากเกิดอยากขึ้นให้ได้อย่างเงี้ย
ก็เวที Asia International Guitar Festival ครับผมเคยไปเล่นเวทีนี้มาแล้วแต่ว่าผมยังไม่เคยลงแข่ง
อืม อ๋อเหรอ
ครับก็คือเป็น
มันอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ปีที่แล้วเขาจัดที่โรงแรมสยามซิตี้ที่กรุงเทพครับก็คือทั่วเอเชียมาแข่งกันอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ของเราก็อยากจะไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เขาจัดปีหนึ่งเขาจัดกี่ครั้งอะ
จัดครั้งเดียวครับ
ปีละครั้ง
ครับ
แล้วปีนี้จัดยัง
ยังไม่จัดครับ
คิดจะลงไหม
ก็อยากลงอยู่ครับแต่ว่าก็ต้องดูอีกที
ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าน้องเขาจะลงหรือเปล่าทำไมอ่ะในเมื่อเรามีโอกาสปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งเราก็ซ้อมหนักๆได้มีเวลาซ้อมไหมเขาจัดช่วงไหน
ครับ
ของเดือน
ประมาณเดือนมิถุนาครับ
มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาอีกประมาณสัก 6-7 เดือน
ครับ
ข้างหน้านี้นี่เองเราก็น่าจะซ้อมทันอยู่มั้ง เอาลองดูไหม
ก็ว่าจะลองดูอยู่ครับ
ลองดูไหม นะฮะเดี๋ยวติดตามดูให้ดีๆนะครับเราอาจจะมีมือหนึ่งของโลกได้ไหมหรือว่าของประเทศอยู่ที่บุรีรัมย์เราก็ด้วยเหมือนกันแล้วใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ
ของประเทศ ครับ ครับ
แต่ที่แน่ๆที่อยากรู้อีกอย่างหนึ่งนะฮะเวลาเล่นกีตาร์คลาสสิกเนี่ย เพลงที่เราโปรดที่สุดชอบที่สุดเวลาเล่นแล้วมัน alert มากๆอย่างที่บอกไป
ครับ
นะครับไปแล้วเรียบร้อยทีเนี้ย เวลาที่ไปเล่นแล้วมีความสุขที่สุดเนี่ย เวลาไหน
ก็รู้สึกเวลาตอนไปแข่ง
เออ มันตื่นเต้นไหม
ครับ ครับมันท้าทายดีแล้วก็มีความสุขเวลาเราเล่นเสร็จ
เออ แล้วเอากีตาร์ตัวนี้หรือเปล่าที่เราขึ้นเล่น
ไม่อีกตัวหนึ่งครับ
แสดงว่าเรามีกีตาร์2ตัว
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้คือตัวที่เราเอามาโชว์
ใช่ อันนี้ตัวที่เอามาโชว์อีกตัวหนึ่งเป็นไม้ซีด้าราคาถูกกว่านี้
ราคาถูกนี้อ๋อแล้วคุณภาพเสียงเหมือนกันไหม
ครับ คุณภาพเสียงตัวนี้ดีกว่า
แล้วทำไมไม่เอาขึ้นตัวนี้ขึ้นไปแบบไปเล่นไปแข่งนะ พี่ว่าตัวนี้น่าจะโอเคที่สุด
<laughs> มัน ครับ
น่าจะ work ที่สุดด้วยอ่ะไหนๆก็มีเรื่องราวของกีตาร์ละ อยากให้บอกหน่อยนิดนึงว่าถ้าเกิดว่า เราจบไปแล้วเนี่ย จบไปปั๊บ สิ่งที่เราปรารถนาอยากจะไปทำเวลาที่เราจบไปอยากจะทำอะไร กับกีตาร์คลาสสิก
มีสองอย่างครับก็คือ
อืม
อย่างที่หนึ่งก็คืออยากสอนกีตาร์คลาสสิก
อืม
อีกอย่างที่หนึ่งคืออีกอย่างที่สองก็คือการแบบ
เออ
เหมือนตะเวนโชว์คอนเสิร์ตเล็กๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่อาจจะมีวันนั้นก็ได้แต่ว่าจบไปแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ
ครับ เป็นครู
เป็นครูก่อนใช่ไหมเพราะว่าเราเรียนมาสายครู
ครับ ใช่ครับ
ได้ที่สอนยังคือนี่ปีนี้ปี 4ละ
ครับ
วางไว้ไหมว่าเราอยากจะไปสอนที่ไหน
วางมาแล้วครับ
ไปไหนดี ไม่บอก อุบไว้ก่อน
<laughs> ครับ
เดี๋ยวติดตามดีๆแล้วกันนะฮะ
ครับผม
อ่ะถึงเวลาช่วงท้ายๆแล้วครับอยากให้น้องทอฟฟี่ฝากอะไรถึงคนบุรีรัมย์แล้วก็ฝากอะไรถึงคนที่อยากจะมาร่วมโชว์กับเรานิดนึง
ก็ฝากถึงคนที่มีความฝันนะครับ ก็ให้ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองทำครับแล้วมันจะประสบกับความสำเร็จ ก็ฝากถึง ชาวบุรีรัมย์นะครับที่มีความสามารถดีๆหลายๆอย่างถ้าอยากมาโชว์ก็มาโชว์ที่
บุรีรัมย์โชว์ได้
ครับบุรีรัมย์โชว์ได้ครับ
นะครับส่วนใครที่มีความสามารถนะครับอยากจะมาโชว์นะครับแล้วก็อยากจะมาปล่อยของมากันได้นะครับสามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่ บุรีรัมย์Show นะครับ @gmail.com นะครับง่ายๆเองนะฮะหรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่นี่นะฮะที่ 11108 กับเราด้วยนะครับ วันนี้ครับผมปุรุครับ แล้วก็น้องทอฟฟี่
ครับ
นะครับกับการโชว์ความสามารถกีตาร์คลาสสิก
ครับ
ติดตามกันได้ครับไม่แน่นะ อนาคตคุณอาจจะได้เห็นคนบุรีรัมย์เป็นมือหนึ่งอันดับต้นๆกับกีตาร์คลาสสิกก็ได้ใช่ไหมนะฮะวันนี้บุรีรัมย์โชว์ครับหมดเวลาแล้วครับ
ครับ
ผมกับน้องทอฟฟี่ไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โย โอ้โอ้